หนึ่ง
Take take หนึ่งห้าสี่สามสอง
scene เอ้ย scene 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 หนึ่ง take หนึ่ง
Scene หนึ่ง take หนึ่งห้าสี่สามสอง action
ครับ เออครับ จะไปเชียงรายครับ
กระตุกทำไม
ครับผม ไม่ได้กระตุกพี่ ไปเชียงรายไปเช้าเย็นกลับ ก็ น่าครับ ไปเครื่องบินครับ
ไม่เจอไม่
ตอนนี้ที่ไหน
ไปเครื่องบินพี่ดูนี่สนามบิน รู้จักไหม นี่สุวรรณภูมิ ใหญ่มากมาตอนแรกหลงเลย แบบเดินเดินผิดจะจีบ พนักงานขายบัตรอะไรเงี้ยแต่แบบ
ขายบัตร
อืม ครับ ให้พูดอะไรอีกพี่
ฝากถึงน้อง
ครับ ฝากครับว่า อย่าลืมดูนะครับซักซีดหวยขั้นเทพครับโอ้ยโคตรขายเลยพี่ หนังเขาดีจริงๆ นะ ก็
ใครเล่น ใครเล่น
มีนักแสดงนำครับเก้าจิรายุนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ ครับ
เขาดูกันไปหมดละ
ครับ ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
หาสาระยังไม่เจอเลยคลิปเนี้ย